สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ วันนี้ป้าเล็กจะพาเพื่อนๆมาทำแกงเลียงนะคะ เป็นแกงโบราณนะคะ แกงเลียง จะคล้ายๆแกงอ่อมของภาคอีสานนะคะ คือใส่ผักเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีนะคะ ปลาทู กุ้ง ผักก็จะมี เห็ดรวมนะคะ1แพ็ค ฟักทองค่ะ1ลูกนะคะ แต่เราใช้นิดเดียวนะ ไม่ได้ใส่ทั้งลูกนะ <laughs> เดี๋ยวจะคิดว่าป้าเล็กใส่ทั้งลูก บวบค่ะ คือเรามีผักอย่างละนิดอย่างละหน่อยเราก็เอามาแกงค่ะ อันนี้ ผักปลังนะคะ ผักอีตูค่ะ หรือว่าใบแมงลักนะคะ ช้ำตู้เย็นนะคะ สีช้ำๆนี่คือแบบว่า เขาช้ำตู้เย็นค่ะ แต่ยังหอมอยู่นะคะ มาในส่วนของเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงก็จะมีนะคะ ส่วนของเครื่องแกงเรานะคะ ก็จะมี หอมแดง กระชายนะคะ พริกไทยค่ะ กะปินะคะ ในส่วนของพริกนะคะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใส่ก็จะเพิ่มความเผ็ดนะคะ แต่ป้าเล็กไม่ใส่นะคะ เพราะว่าป้าเล็กเวลากินแกงเลียงจะชอบซดน้ำนะคะ ก็จะไม่ใส่ จะตัดส่วนในส่วนของพริกออกไปนะคะ เดี๋ยวป้าเล็กจะทอดปลาทูก่อนนะคะ จะได้เอามาตำใส่น้ำแกงนะคะ เพิ่มความเข้มข้นความนัวให้น้ำแกงของเรานะคะ ในระหว่างที่เรารอปลาทูนะคะ เราก็จะมาหั่นผักไว้รอก่อนเลยนะคะ เริ่มจากฟักทองนะคะ เราจะใช้ผักอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เพราะว่าทำแกงหม้อไม่ใหญ่มาก เอาไส้ในออกนะคะ ใช้ช้อนก็ได้นะคะ ช้อนจะง่ายนะ เดี๋ยวป้าเล็กจะทำให้ดู นี่นะคะ ใช้ช้อนควักออกจะง่ายมากค่ะ ใช้มีดปอกผลไม้แบบนี้ก็ได้นะคะ จะทำให้เราแบบว่าทำงานได้รวดเร็วขึ้นค่ะ บวบนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำไปล้างนะคะ พอเราล้างแล้วเราเอามาหั่นเราไม่ต้องเอากลับไปล้างอีกค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาผักที่แข็งและสุกยากนะคะ ใส่หม้อก่อน แล้วเราก็จะมาตำพริกแกงกันนะคะ ข้างในหม้อนี้จะมีแต่น้ำเปล่าๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาฟักทองนะคะ มาต้มไว้ก่อนเนาะ ในระหว่างที่เรา ตำพริกแกงฟักทองของเราก็จะได้สุกพอดีนะคะ ฟักทองกับบวบนะคะ หั่นกระชายนะคะ จะได้ตำละเอียดง่ายๆเนาะ หอมแดงกับกระชายนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทยเราจะใส่เยอะหน่อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เนื้อปลากันเลยนะคะ อ๋อลืมใส่กะปิค่ะเดี๋ยว กะปินะคะ ขาดกะปิไม่ได้นะคะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ เราจะใส่กุ้ง ที่เอาไปต้มนะคะ เราไม่มีกุ้งแห้งเนาะ ถ้าใส่กุ้งแห้งแล้วสีมันจะสวยนะคะ สีของพริกแกงเราจะสวยน้ำแกงเราก็จะสีสวยนะคะ อร่อยด้วยนะคะ กุ้งแห้งนี่จะเพิ่มความนัวได้อย่างดีเลย ละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่นะคะ ใช้น้ำแกงในหม้อก็ได้นะคะ หรือว่าใช้น้ำธรรมดาก็ได้นะคะ ละลายพริกแกงนะคะ เราไปลงมือแกงกันเลยค่ะ ฟักทองกับบวบของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาพริกแกงใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่พริกแกงแล้วก็เร่งไฟขึ้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวพอเดือดเราจะใส่เห็ดนะคะ เห็ดนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เห็ดสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งไปเลยค่ะ ใส่กุ้งแล้วก็ใส่ผักปังเลยนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ เพิ่มน้ำปลาอีกค่ะ เพราะว่าตอนตำพริกแกงลืมใส่เกลือนะคะ โอเคแล้วค่ะ ก็ใส่ใบแมงลักนะคะ ขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยนะคะ ใบแมงลัก ปิดแก๊สเลยนะคะ